ไปเลยแล้วกันนะฮะจะได้แบบไม่สงสัยจะได้ไม่โอ้ยมาแล้ว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยวันนี้เรากลับอยู่กันใน
เออ เอ๊ ไหนต่อนะอ่ะตรงนี้แล้วกันฮะ
Minecraft นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผมที่
โอเคฮะตรงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกัน มีคนคนเดียวแล้วใช่ไหม แย่เลยนะฮะ
เขาบอกว่าจะมี
คนเดียวหมดนะฮะ
แบบเอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
อ่ะทรายต้องสงสัย มาดูหน่อยซิว่ามีตรงไหนบ้าง เตรงนี้ฮะกึบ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 ไม่ใช่คือถ้าไม่ใช่ ก็ปล่อยมันไปเลยก็ได้นะฮะไหนดูสิฮะม
จะบอกเลยว่าสวยอยู่พอสมควรนะ
ี ไม่ฮะทิ้งเลยนะฮะก่อนแล้วก็มีสมบัติอีกแล้วทำไมมันมี
อุ้ยเสียงแบบเข้าเต็มๆเลย
ที่อะไรเยอะจังวะคือนะครับผมเราควรจะไปหาสมบัติแล้วไหมเนี่ยไหนดูซิแผนที่เดียวกันปะเนี่ยแผนที่เดียวกันไหม
โอ้โหอะไรเนี่ย มึงไล่กูเหรอมึงโดนไอ้เหี้ย
แผนที่คนละอันกันดิตายแล้วแผนที่เยอะมาก
ไอ้
แผนที่เยอะจัดอ่ะแต่มาดูซิว่าตรงนี้จะมีหรือเปล่ามีสิ่งก่อสร้างค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันฮะดังนั้นฮะมาดูกันซิว่าจะมีของอยู่หรือเปล่านะฮะอ่ะเรามาปักหมุดตรงนี้โอเค เริ่มต้นจากการทุบพวกนี้ให้หมดก่อนฮะมันอาจจะแบบมีทรายซ่อนอยู่ข้างล่างอะไรอย่างนี้แหละมั้งไหนดูซิทราย
วาร์ปลงข้างบ้าน
ไหมมีเลยทรายต้องสงสัยทราย เจอทรายต้องสงสัยฮะ ทราย ไหนคู่กันไหม
เฮ้ยเสียงระเบิดมาจากไหนเอ้ย
เอ๊ะ อ๋ออยู่นี่
<laughs> เสียงระเบิดอะ
ขอโทษฮะตาถั่วยังได้ไข่ ไม่ใช่ไข่ทรายต้องสงสัยอีกแล้วนะฮะเหมือนคนโรคจิตนะเจอทรายทรายโอเคฮะตรงนี้ขยะปล่อยมันไป
นี่มันจะวาร์ปให้ผมไปไหมเนี่ย
นี่ก็ขยะนะฮะทุบไปเลยแล้วก็มีแผนที่อีกแล้วโอ้โหอ่ะมาดูกันครับว่าแผนที่เดิมหรือแผนที่ใหม่นะฮะโอ้มันเยอะไปหมดแล้วนะเนี่ยเรามีกี่แผนที่แล้วฮะมาดูโอ้โหมีกี่แผนที่แล้วแผนที่หนึ่งแผนที่นี้แผนที่นี้ โอ้โหพระเจ้าแล้วก็แผนที่นี้
มองไม่เห็นอะไรเลย
เยอะเกินรู้อย่างนี้เอา shulker box มาเยอะๆดีกว่าใช่ปะล่ะฮะเอาอะไรโยนทิ้งดีอะ
เห็นละ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยอีกรอบนึงนะครับผม
อะไรก็ได้ เอา อะไรอีกอะเอาไข่ไปฮะ
วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Minecraft Survival Server นั่นเอง
ของดีฮะ บางครั้งสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆเงี้ยฮะมันก็ไม่ได้มีทรายเยอะเสมอไปนะเนี่ยเอาจริงมีทรายอยู่แค่ไม่กี่แห่งเอง
ซึ่งผมบอกเลยนะครับผมว่าซีซั่นนี้เราจะเล่นใน
มีไหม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 
เซิร์ฟเวอร์ของ เขาเรียกอะไรนะ
ของใครเนี่ยของใคร
ของเซิร์ฟเวอร์ในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งผมจำไม่ได้นะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่า
อะไร ไม่ทัน นี่คือรหัสบัตรเราไอเทมให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะว่ามันหายากขนาดไหนนะฮะใช่มันหายากมากสถานที่ต่อ
ดูก็รู้ครับ เต็มไปหมดเลย อันดับแรกขั้นตอนแรกเราเริ่มมาเราก็จะต้อง ตัดไม้ เซิร์ฟเวอร์ถ้าเซิร์ฟเวอร์ ping แสดงว่าเซิร์ฟเวอร์น่าจะ delay นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมได้ไม้มา6อัน โอ้โห ค่ะ <laughs>
ก็เมนเขาก็มีสูตรไวท์นิ่งนะ
กูถามจริง
ความสวย ไปฮะ
โหนี่กูต้องมั่วเนี่ย
มันต้องเจออีกมาเราเจอแล้วอันนึงใช่ไหม สักหนึ่งอันเถอะฮะ
ถ้าเราเปิดนี้เข้าไป
แม่
โอ้โหขาวชั่ว
ที่สุดตรงนี้ก็คืออะไรฮะไอ้พวกเนี่ยแหละไอ้เจ้า อะไรนะเศษ ไห
อุ้ย
เศษหม้อ
ตัดไม้ทีเดียวเลย
มันเกะกะช่องเก็บของมากเลยนะแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเราอุตส่าห์แบบมานั่งตามหาใต้ท้องทะเลอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เป็นอะไรที่หาค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
นี่ผมไม่ได้ลงมอดอะไรเลยนะครับ อ้าว ปลูกให้เองด้วย ว้า สุดยอด
เจอไข่แล้ว ตบมือ ในที่สุดเราก็เจอไข่เรียบร้อย
อุ้ยเหี้ย
ได้แค่ละ
ไอ้เหี้ย
ได้แค่ แต่เราก็ยังไม่ไปนะฮะเผื่อแบบเฮ้ยจะเจอไข่เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ได้เศษ
ขออภัยครับขออภัย นี่ ทำอะไรกูเมื่อกี้
เลยไปและนี่คือสถานที่สุดท้ายนะฮะมาดูกันฮะว่ามันจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวเราขุดตรงนี้ออกให้หมดก่อนนะ
ไม่ทำอะไร นี่ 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 นี่
ไม่ได้ เศษหม้อไม่ได้นะแล้วตรงนี้ล่ะฮะจึ๊บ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 ได้เศษเงิน
เอ้าเราได้หินมาเฉย มอเตอร์ฮันเดอร์
แล้ว ตรงนี้ล่ะฮะ
Stone Age นะครับผม Stone Age แต่ผมยังไม่ขุดหินเลยนะดูจะ
เศษหม้อ
ดิบิลิตี้ได้
แล้วด้านขวาตรงนี้ล่ะฮะเศษหม้อ
แล้วผมจะคราฟมาทำแมวอะไร
ขอบคุณด้วยจากใจจริงนะฮะผมก็คงไม่มานั่งทำหม้อทำไหอะไรหรอกใช่ปะล่ะฮะแต่ก็ เก็บไว้แบบนี้นะฮะมาถึงตรงนี้แล้วหมดหรือยังหมดหรือยังยังหมดยังหมดยังยัง
ฟอนต์
หมดแล้วโอเคเรากลับบ้านกันอย่าง happy ending ได้แล้วนะฮะเพราะเราเจอในสิ่งที่เราต้องการเรียบร้อยนะฮะก็กว่าจะหารูโอเชียนได้ก็ยังเหลืออีกทีนึง
เรากลับดีไซน์ปกติดีกว่า สีขาว
ได้เดี๋ยวลองไปขุดตรงนั้นดูเดี๋ยวจะได้กลับบ้านกันฮะ ประตูหายเอาประตู คือถ้าเจอไข่หลายอันมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่ว่าแบบเราจะได้ปั๊มของจากไอตัว sniffer ได้เร็วมากขึ้นอะไรอย่างนี้ไงใช่ป่ะฮะดังนั้นก็มารอลุ้นกันฮะว่าสถานที่สุดท้ายแห่งนี้จะได้หรือเปล่า
คือผมว่ามันบั๊กอยู่นะ
โอเคได้ emerald
เนี่ย
แล้วเราก็ได้โพ
แล้วหิน
ได้วี
อะไรวะ หินอะไร enchant ง่ายวะ
คือแบบพอเห็นว่าแบบได้ของที่แบบห่วยก็แบบ
ปวดหัว
ไปเลยนะฮะแก้แค้นนะฮะไปได้ของอะไรได้อะไรได้ เศษทองได้เศษทองแหละไม่เข้าใจว่านักโบราณคดีจะต้องมานั่งลำบากอะไรใต้ท้องทะเลแบบนี้ด้วยนะฮะมาดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้อีกหรือเปล่าสถานที่หนึ่งมันมีน้อยเหลือเกินนั่นแหละฮะชีวิตลำบากสรุปแล้วโดยเฉลี่ยก็คือมีโอกาส1
เอา เอา เอา
ใน 15ที่เราจะเจอไข่หนึ่งฟองแต่ถ้าเกิดเล่นหวยโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งก็แบบ
ผมว่าโล มัน บั๊กแหละผมว่า เมื่อกี้ยังมี 3 อยู่เลยใช่ไหม
ไม่ถูกแล้วกันนั่นแหละไม่เท่าไหร่เดี๋ยว
แป๊บๆเหลือ 2 งงนะเนี่ย
กลับบ้านกันได้อย่าง happy ending นะฮะส่วนแผนที่พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาล่าสมบัติกันในโอกาสถัดไปแล้วกัน เพราะตอนนี้ฮะของในตัวเราเต็มไปหมดแล้วนะฮะ
เอาขุด
กลับบ้านกลับบ้านเย่เย่และดูสภาพฮะเรามาไกลขนาดไหนฮะนี่ 2,800 นะแล้วก็แบบเกือบ 2,000
ผมลืมบอกว่าของจะเข้าตัวอัตโนมัตินะครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง
อ่ะตั้งแคมป์ตรงนี้แป๊บนึงแล้วกันนะฮะชั่วคราวเพราะว่ามันมืดแล้วเดี๋ยวอยู่ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยฮะเราเคยหา
ลำบากขนาดนั้น เราไม่ต้องเดินไปเก็บก็ได้ ฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องการ
Ocean Moon แถวนี้ดังนั้นเราก็จะมาตั้งแคมป์ไฟแถวนี้นิดนึงแล้วก็เปิดแบบเปิดเตียงย้ายเตียงแล้วก็นอน
มีอะไรลงลาวานะครับหมดปัญหาไป ซีซั่นนี้ข้อเสียเลยก็คือ นี่แหละ
เรื่องอย่างเราเดินทางในทะเลมาตั้งไกลแล้วเนี่ยเรายังไม่เจอ Ocean Monument เลยนะ
ข้อเสีย มันมีวิธี แก้บั๊กไหมนะ
Ocean Monument อยู่เนี่ยใต้ท้องทะเล
ใคร มีก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมเป็น
เป็นไปได้ยังไงไม่เจอ Ocean Monument ปกติแล้ว Ocean Monument นี่คือเราต้องเจอนะฮะแล้วแบบ
เทคนิค เล็กๆน้อยๆซีรีส์นี้จะเล่นไม่นานนักหรอก
เออ ว่ายเรือ นั่งเรือมานั่นแหละ นั่งเรือมาตั้งนานไม่เจอ Ocean Monument มหัศจรรย์แต่ก็ช่างมันฮะตอนนี้เราเจอไข่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็ใช่ผมไม่ได้เปิด shader เลยเพราะว่าเราต้องดำน้ำไง
แล้วมันก็มีจุดๆๆขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็น
พอดำน้ำแล้วเปิด shader มันก็แบบ มันก็มองไม่เห็นใต้ท้องทะเลไงเข้าใจใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ฮะเราเจอของที่เราต้องการเรียบร้อยดังนั้นฮะเราก็จะเปิด
เพื่อ
shader แบบนี้แล้วคอมเราก็จะค้างนิดนึงแล้วก็ ว้าวเอ้ยแป๊บนึงนะฮะ เอ้ยอันนี้อะไร
หรือว่า
ทำไมทรายมันแปลกๆอุ้ยสวยอะ
บั๊กเนี่ย
แสงมันสวยสวยเหลือเกินโอเคฮะกลับบ้านก่อน และระหว่างทางกลับบ้านฮะเจอทองแบบนี้ใครจะไม่แบกกลับบ้านแล้วใช่ไหมฮะทอง
แป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ฮะเราก็ ไปแล้ว
อ๋อ
เรือ
กวนตีนเหรอ กวนตีนเหรอ
กูบอกเล่นกูที่เนี่ย
และอีกหนึ่งสิ่งนะฮะระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยฮะเราควรจะเก็บไอ้
ไอ้เจไม่มันเมา
อ้า
เจ้า
หัวตลอด
ว
ไว้ด้วยเพราะว่าไอ้เจ้าไข่
ทางเลย นะคะดิ
ของเราเนี่ยฮะมันจะเติบโตได้เร็วมันจะฟักไข่ได้เร็วเนี่ยฮะบน Mossy Cobblestone
บ้าโป้
<laughs> พ่อเมามากกว่าไหม
นี่รองเท้าไปหอไว้ตรงนี้อ่ะ
เอาอะไรดีเนี่ย
ยังไม่เก็บ
หรือว่าต้องอัปเกรดไหมนิ่ง
เร็วคิด
ผมว่าใช่
เอา
มา
อะไรยัดใส่ shulker ได้บ้างเอา
โอ้ยเย็นนี้ขนาดแม่โอแอร์แล้วนะ
แต่ก็
ที่นี่แอร์เย็นว่ะ
เต็มตัวไม่รู้
โอ้
ไอ
จะเต็มยังไงแล้วเนี่ยและระหว่างทางกลับบ้านนะฮะเราก็พบกับ
แต่เย็นนอนเล่นตรงนั้นเบอร์แอร์ไปถึงลุยลุยลงงูอยู่
ต้นซากุระที่ใหญ่ที่สุดใน3 โลกนะฮะเพราะว่า
ไม่พี่ถึงแอร์ถึงไหม
ถึงโคตรถึงเลยไม่ใช่ถึงธรรมดา
ฤดูกาล
ต้นซากุระเพียงต้นเดียวเท่านั้นที่เหลือมันจะเป็นแบบพวกภูเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมและทั้งพื้นที่ดู
แน่ใจนะ
มาทำไม
เหงามากน่าสงสารนะดูดิ
เออถึงจริงๆนะพี่หรือว่าพี่กระเถิบไอ้นี้มาไว้ตรงนี้ไหม
ต้นเดียวจริงๆนะตรงเนี้ย เนี่ยฮะ
ไม่ต้องเราแล้ว
ต้น จริง ดู
น้ำเต้า
ต้นเดียวไม่เชื่อใช่ไหมว่ามันมีแค่ต้นเดียวดู
Rocks
เข้าใจไหม
ฮะ ที่ดูฮะมีต้นเดียว
เอาไปฉี่ก่อน
โอ้ยยิ่งกว่าในฉากหนังญี่ปุ่นนะแบบว่าอยู่บนยอดเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบเนี่ยมีต้นไม้ต้นเดียว
หวี
นี่ต้องพาขนมขึ้นเครื่องพรุ่งนี้
สู่โลกอันกว้างใหญ่
ไม่ต้องกินให้หมด
ใช่
โอ้อยากได้
นะ
กูไปแล้ว
ซากุระ
เครื่อง
จะขึ้นไป
<laughs>
มันก็ตัวนิดนึงนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
เล่นแล้วตื้อไอ้ตุ้มเนาะซื้อกับเบี้ยโบ
เปิด ใช่ไหมฮะเราก็เปิด inventory
ไม่ขนมนั้นกินตอนเช้า
มองเห็นได้ไกลมาก
นี่ปาปริก้านี่กินตัวยาวเนาะ
โอ้
ปาปริก้าก็กินไปเลย
เป็นภาพสวยนอนต้นไม้เนาะไม่ใช่ว่าต้นไม้
ออกเข้าใหม่ก่อนผมว่าบั๊กอะ
สรุปแล้วนะฮะหลังจากที่เราเดินทางมาอย่างยาวนานนะฮะทะเลอุ่นนะฮะ
แกไหม แก
บริเวณที่ทางบริเวณตรงนู้นโอเคป่ะฮะยังจำกันได้อยู่ใช่ไหม
มึงอะแดงไม่ได้ไม่ต้องพูดมาก
นะฮะซากุระจอมปลอมด้วยเช่นกันถ้าเกิดอนาคตนะฮะเรา
อย่ากินตรงนี้เดี๋ยวยุงขึ้นเอ้ยเดี๋ยว
ได้เลยอะไรเงี้ย
เหมือนเมื่อคืน
ทำไม
ตรง
จะต้องลุกตอนตีหนึ่งอะไม่เอา
อะไรอย่างที่เราได้ตามหาในช่วงที่ผ่านมา
เมื่อคืนมันก็เป็นเรื่องของเมื่อคืนเทียนมันไม่เกี่ยวกับคืนนี้
ไม่อยาก
ตรงไหน
มันเกี่ยว
ไข่ sniffer เนี่ยเดี๋ยวกันเข้าไปบ้านก่อน
เห็นหน้า
ลด unit แทนก่อนสงสารเขา เอาแค่16ก็พอแล้ว
โน่นมึงเนี่ย แยกแยะยังไม่ออกเลยนู่นนี่นั่นเตะแม่งเลย
ล้อมรอบช่วงเท้าสักนิด
นี่ก็มี
เพราะว่าเราต้องรอให้เจ้าตัว snif มัน
เอา
ปักมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ดัง
อะไร
ไอ้ไม่ได้ซื้อนะ
ว้าซื้อมีตังค์ทำไม
โล่งๆสำหรับให้เจ้าตัว sniffer เนี่ยฮะมันออกไข่
มี
คุยกับตัวเอง
มากินนะ
ตรงไหนบ้างเพราะด้วยแถวนี้นะมันเป็นภูเขาหมดต้องว่าดังนั้นพื้นที่โล่งๆมันหายาก
ไปนั่งซุดเบียร์แม่มัน
ตรงนี้เนี่ยเอายังไงเนี่ยหรือว่าเดี๋ยวเราค่อยมาฟักไข่
โน่
ถัดไปเพราะเราต้องหาพื้นที่โล่งด้วย
สบายใจ
ก็เมาดู
แนะนำนะอย่าเอามาไว้แถวบ้านคือไว้แถวบ้านก็ได้แต่ว่า
ฝนตกเออ
ที่โล่งๆอ่ะเพราะว่าเราต้องเดินตามชีวิตมันด้วยเข้าใจป่ะมันจะเดินไปไหนก็เรื่องของมันเราไม่สามารถขังไอ้ตัว sniffer ไว้ไกลคอกวัวได้เพราะว่ามันจะต้อง
มันมีเสียงเหมือนฝนตก
จริงๆอ่ะมันจะไม่ เดิน ในคลิป
บักจริงๆด้วย เจอ ชีวิตมันต้องเดินตามหาควายฝัน ฮะ <laughs> อะไรนะ
เป็นที่ที่แอร์เย็นมาก ทำไมตัวแค่นี้มันถึงเย็นขนาดนี้อะพี่ แปลกนะ
โยนแล้วก็เก็บใหม่
เดี๋ยวในเรื่องใน
เล็บ
นุกในดาราอะไรเดี๋ยว มีไปแล้วนางก็ติดเอง
ไอ้ <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยเอามาตีใครอ่ะมึงเอามาตีใคร
สาวนี้
แกเอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเชี่ย หินตีแก เฮ้ย <laughs> ผมว่าขหนักแล้ว ผมว่าเซิร์ฟเวอร์มัน ping แน่เลยครับ ไม่บายอ่ะผมว่า
กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็นั่นเองฮะเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด
มืดแล้วล่ะเห็นไหม
1.20 กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรนี่ฮะเราจะมาฟักไข่เจ้าตัว sniffer กันนะฮะซึ่งมันเป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆไปเข้า
บอกคราฟที่ขุดหินได้ แต่บอกขาดหิน นี่งงเลยอ่ะ
นี่สิครับนี่นะฮะและตอนนี้ฮะเราไข่
อันนี้คือล็อก
sniffer เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งไข่อันนี้เนี่ยฮะเราสามารถวางที่พื้นได้นะฮะพอวางเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากๆนะ
ด้านนี้คือ cobblestone เราก็ทิ้งล็อกไป เราก็จะคราฟอันนี้
ใหญ่จริงก็ตัวไอ้เจ้า sniffer เนี่ยฮะมันก็มีขนาดที่ใหญ่นั่นแหละฮะ
คราฟได้ ผมนี่งงเลยครับผม
ไม่ต้องห่วงฮะถ้าเกิดสมมติเราเผลอวางไปแล้วเนี่ยเราสามารถใช้มือทุบได้โอเคป่ะฮะแล้วเราก็จะได้ไข่กลับคืนมาลักษณะคล้ายๆแบบนี้โอเค
สรุปแล้วไอ้สีนั่นคือเกียร์บัคนะครับผม
มาเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันสักหน่อยแล้วกันฮะ
ไม่มีอะไรมาก
เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อีกหนึ่งอันอันนี้ด้วยฮะนั่นก็คือ Mossy Cobblestone ฮะจากข้อมูลวิกิพีเดียนะถ้าเกิดสมมุติเราเอาไข่ฮะวางไว้บน Mossy Cobblestone เนี่ยมันจะฟักเร็วขึ้นนะฮะดังนั้นก็น่าจะเป็น
ผมฆ่าแกะไปหน่อยดีกว่าเพราะว่า น่าจะต้องใช้ในการทำเตียง
นี้เลยใช้เจ้า Mossy Cobblestone นะฮะเดี๋ยวเอาปีกมาด้วยนะฮะแล้วเราเอาปืนมาด้วยแล้วกันจะได้บินหาที่เรียบๆหน่อยแล้วกันฮะซึ่งพื้นที่เรียบเนี่ยฮะเดี๋ยว
นี่สบายใจมากเลยไม่ต้องแบบ อุ้ย
แถวนี้มันเป็นภูเขาหมดเลยดังนั้นเดี๋ยวเราจะลองบิน
อะไรอะเลเวล 1 เพื่อ
ขึ้นไปข้างบนนะฮะ
อ๋อมัน
เนี่ยฮะผมจำได้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยฮะมันจะโล่ง
มีเลเวลบอกเหรอ ไม่รู้
หมอกลงนิดนึงขออภัยเอาเป็นว่าข้างหน้าตรงเนี้ยฮะมันจะค่อนข้างโล่งเห็นป่ะฮะเนี่ยสวยงามมากเลยเห็นป่ะฮะเป็นแม่น้ำและนี่คือพื้นที่โล่ง
อุ้ยเด็ก ไม่มีอะไรครับ อ๋อแล้วทำไม
มันก็ไม่ได้โล่งขนาดนั้นหรอกแต่มันก็โล่งระดับหนึ่งให้ไอ้เจ้าตัว
มันติดสถานะนี้เนี่ย
sniffer เรามาเดินเล่นได้อะนะฮะเนี่ยถามว่าโล่งไหมมันก็
มันไม่มี
โอเคอะใช่ไหมเพราะว่าจริงๆข้างหลังตรงนั้นนะฮะมันเป็นภูเขาทั้งหมดเลยแล้ว
mod vein miner นะครับ มีแต่ mod ตัดต้นไม้อะ
ตัว sniffer เรา
ช่วงนี้เป็นฤดูกาล
หายากมากเลยหาพื้นที่เพื่อไป
สปริงคืออะไรวะ
ใช่แป๊บหนึ่งนะมีถ้ำด้วย
ลืมแล้ว ผมเรียนมาแล้วนะ แต่ผมจำไม่ได้
เนี่ยฮะคือแถวนี้ฮะเหมาะมากๆที่จะให้ไอ้ sniffer ของเราเนี่ยูมาฟักไข่
ฤด ใบไม้ร่วงเหรอสปริง
ดังนั้นเดี๋ยวผม ขอทำพื้นที่ชั่วคราวแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะใช่ฮะชั่วคราวจริงๆอ่ะ
น่าจะใช่ ไอ้เหี้ยแล้วมันขุดรังผึ้งให้กูด้วย
คือเราต้องเอาไข่ วางไว้เข้าใจใช่ไหมฮะ
โหดเกินครับ
แป๊บนึงฮะ มันมีรูเนี่ยเครื่องใจแป๊บนึงนะฮะ
หายแล้วเราไม่มีอาหารนะ
เอาดินมานิดนึง
หมอ เอ๊ะ
โอเคฮะดินในตัวก็เยอะอยู่แล้วนี่เนาะโอเคฮะเดี๋ยวขอทำพื้นที่ตรงนี้ให้มันโล่งๆนิดนึงนะฮะเป็นการชั่วคราว
เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ไงที่ที่เราจะทำบ้านใหม่ ว่าแต่มันเซฟยังไงอ่ะผมอยากรู้นี่
รอบนี้ อีกนิดนึงนะฮะ
มาเลยโปรเทค
นี่โอเคฮะประมาณขนาดนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะฮะตัว sniffer มันก็คงไม่ได้ตัวใหญ่อะไรขนาดนั้นอันนี้คือคอกเลี้ยง
เกิดกับ TP Player รับ report ไม่รู้นะครับ
sniffer ชั่วคราวโอเคป่ะฮะให้มันแบบฟักไข่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่อย่าฝากของไว้ในนี้นะครับ
ถ้าเกิดเราเอา mossy cobblestone ใส่เข้าไปในนี้
ไม่รู้ว่ามันทับ
นะฮะแล้วก็แบบนี้
บ้านยังไง
แล้วถ้าเกิดเราเอาไข่วางมันจะเป็นยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าทับ set home อ่ะมันได้อะ
มันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์สีเขียวเหมือนไข่เต่านะฮะอ่ะวางไปลักษณะคล้ายๆแบบนี้ฮะคือไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราไปเหยียบไข่
อันนี้ไม่เคยรู้เลย
sniffer แล้วเนี่ยไข่มันจะแตกหรือเปล่า อ๋อไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปลองในครีเอทีฟแล้วกันโอเคแล้วนี่ไข่
วางไว้ก่อน
sniffer นะฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดสมมติเราวางลักษณะคล้ายๆแบบนี้แล้วถ้าเกิดเราไปเหยียบ
วางนี้ไป
สวัสดีฮะ
โอเค
ไม่แตกอะ
อันนี้เราได้มาแล้วที่ครับผมทีนี้เราก็จะคราฟเตียง
<laughs> ไม่แตก ไม่แตกนะ ไม่แตกไม่แตกดีแล้วนะเพราะว่าไข่เนี่ยฮะมันก็ค่อนข้างแตกยากเข้าใจไหมถ้าเกิดสมมติเรามาเดินเล่นแล้วก็แบบ
เย้ ตอนนี้พอเราได้เตียงมาแล้วผมก็จะทำเป็น
ไข่แตกโอ้
นั่นแหละที่นอนเรา
เลยนะเนี่ยฮะโอเคก็ไขปริศนาเรียบร้อยฮะเราสามารถเหยียบไข่
ไม่เน้นใหญ่นะผมเน้นอะไร
sniffer ได้เย้ดังนั้นเราก็จะหาที่ AFK กันสักนิดนึงฮะซึ่งพื้นที่
โอเค
AFK ก็แน่นอนฮะเราจะ
ช้า
ขอ พื้นที่ตรงนี้ได้ไหมแป๊บนึงนะมันมีรูอ่ะแล้วผม
ช้า
ดูนะเวล
จะไม่
ขออาหารหน่อย โอเค ถือว่าแซ่บอีหลี นะครับผม มาไม่นานแล้ว ผมว่าลางสังหรณ์มันน่าจะ กำลังหลุด เรา set home ได้ไหม ผมขอลองหน่อย ทับ set
โอ้ยไม่ดูว่า
ทับ set home ได้ครับ
อะไร
ชื่อบ้าน home อ่ะ set home แล้วนะ ชัวร์นะ <laughs> โหแม่งทีเดียวแม่งอย่างมืด ถ้างั้น ยังจะอุตส่าห์บั๊กอีก
พี่ว่าแล้วว่า ก็ไม่ใช่ว่า แต่ว่าเนี่ยไอ้เนี่ยตัดได้
ผมชินกับการเดินเข้าไปมากเลยเนี่ย
ทีนี้ก็เอา
โอเคเราคราฟไฟเย้
เขาก็ไม่ได้ส่ง
ตอนนี้ได้ไฟมาแล้วนะครับผม แล้วเราก็แปะไฟไป
มีรถไถ
เฮ้ยถ้ามันมีแบบ สภาพอากาศ อันเนี้ยสภาพอากาศนี่หว่า แล้วเราจะพูดทำไม ถ้ามันมีไอแบบเขาเรียกยังไงอะ ค่าความหนาว ความร้อนอะไรเงี้ย ผมว่ามันจะสนุกมาก
เนี่ยแค่ว่าเขียนชื่อตายไม่กี่ชื่อเลยง่าย
แต่เหมือนที่บอกครับ ซีรีส์นี้เราจะเล่นไม่เยอะนะครับผม
นี่ก็ดูเลยว่าจุดนี้มา
เพราะว่าเรา ยัง ไม่มีเวลาในการทำมากขนาดนั้นนะครับผม ซีรีส์
จะดำจะอะไร
นี้นะผมจะลงต่อเมื่อเราไม่มีอะไรลงแล้วนะครับผม ก็เนี่ยไม่มีอะไรลง
ไม่บอกเลยบอก
คือผมไม่มีอะไรทำอ่ะ ผมก็เลยต้องมานั่งอัดเล่นนะครับผม เพราะว่า ชีวิตประจำวันของผมก็คือ เดี๋ยวเล่าให้เลยละกัน อันดับแรกตื่นเช้ามานะครับผม แล้วก็แบบทำกิจวัตรเหมือนคนอื่นนะ ก็คืออาบน้ำอะไรแปรงฟันอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะฮะ ก็จะเดินมาที่หน้าคอมตอนประมาณสัก8:30มั้ง 8:30นะครับผม ทีนี้ก็ตามนั้นนะครับ นั่งไปเลยครับ นั่งแบบ เหมือนคนลุกไม่เป็นอ่ะ เหมือนนั่งตลอดอ่ะ <laughs> จริง ผมนั่งตลอดเลย แล้วก็ถ้ามีเวลาไหนว่างๆ ผมก็จะมานั่งอัดคลิปแบบในมือถืออย่างนี้เลยนะครับผม เพราะผมส่วนใหญ่อัดในมือถือมากกว่าอัดในคอมนะครับผม คอมมันดีนะ แต่ว่า บางคลิปมันอัดแล้วมันแบบมันไม่ นั้นเลยอะ <laughs> ไม่ค่อยเสถียร อะไรอย่างนี้เลย
ทำนี่แต่แรกเรียนการบ้าน
แล้วทำไมผมไม่เผาเหล็กเนี่ย
มันจะเปลี่ยนมันทุกที
ชีวิต
แต่บางเออว่าก็
ดูจากตำแหน่งพิกัดนี่ผมว่า
แต่ถ้ากูเองนะไม่มึงอ่ะ
เก็บขยะกลิ่นหอมจะลบขยะในอีก20นาที ก็คือว่าสแต็กไหนเยอะๆมันก็จะลบทิ้งของอะไรที่มันแบบขยะขยะลบทิ้ง ดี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  ผมชอบมาก อ่ะ ขุดอยู่ดีๆขุดแตก มีใครเคยเป็นบ้างอะ <laughs> ผมนี่เป็นทุกเวอร์ชั่นเลย แล้วก็ ทุกซีรีส์ที่ผมทำ Minecraft มาเนี่ย ในมือถือเนี่ย เหมือนที่ผมบอกนะครับผมเริ่มเล่น Minecraft มาประมาณหลายปีอยู่พอสมควรเลย ก็คลิปแรกในช่องที่เห็นนะนั้นเป็น Minecraft Hardcore Part แรกเลย ซึ่งเราเปิดคลิปมาคลิปแรกผมก็ลง Hardcore เลยนะครับ
แล้วมันจะสวดมนต์
ซึ่งผมบอกเลยว่า เป็นอะไรที่ดีอยู่พอสมควรเลยนะ
มันมีที่กินไหมใกล้
นอนได้ไหมเนี่ย
เพื่อ
ผสม
มิน
ไง
อันนี้หน่อยจี้ มันโดนหลังให้พ่อหน่อยจี้
ไม่ ไม่
มันโดนหลังให้พ่อหน่อยจี้
ไม่ บรรยากาศสวยงามนะผมว่า
น่าจะเรียก
เดี๋ยวผม อันดับแรกเดี๋ยวผมมาตัดไม้หน่อย อุ้ย
ยิงเรามาหัว
อันนี้เป็น
เราก็รู้
คุณดูเห็นอะไรเขียวๆอีกไหมฮะ คุณผู้ชมเอ้ยคนดูคิดเอานะครับผมว่าผมเจอ creeper บ่อยแค่ไหนเนี่ย ผมเจอจนเบื่อเนี่ย พูดจริง เจอจนเบื่อเลยครับ เบื่อเบื่อ นี่ไงปลูกเองง่ายด้วย
ตอนนี้เรา
ดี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 
ปีนี้ฉันเดือนเดียวกันต่อจนกับกูมาคน
เป็นยศแบบยศกำลังนูบๆอยู่เลยนะฮะ ยศ
ปีสามเลย
มียอดเงินด้วยแสดงว่ามันต้องเอาไปทำอะไรบางอย่าง น่าจะซื้อกล่องซื้ออะไรอย่างนี้ได้ กำลังทำภารกิจรายวันคนตัดไม้ 50 ต้นเนาะ กำลังทำภารกิจวีค8วีค4
อยู่เฉยๆไม่มีปัญหาหรอก
เหรอ ตัดไม้ทั้งหมด
เขามันจะมีความหลักออกอะไร
อ้าว เหี้ย เอาไปทำงานเฉย
เบียร์ไม่มี
ดูตอนเข้าขวานเลยนะ
ได้
แล้วถ้าผมไม่กดชิปจะได้ไหม
แต่ได้วันนี้
ได้ครับ
โอ้โหเขาเดือดเลยปกติ
เนี่ยผมอยากให้มันตัดไม้แบบ
วันนี้ถ้าแต่
แต่ก่อนอย่างนี้เลยนะครับผม แต่ก่อนไม่ต้องแบบมานั่งกดชิปกดอะไรเลยนะครับผม แต่สมัยนี้ต้องมานั่งกดไม่รู้ทำไม
โอเค
ไม่น่าบ่นเลย
แต่นี่ ออก ฟัน มันจะเอาแบบนี้
เช้ามืดแล้วไม่เป็นไรครับเรามีเตียง
ถ้าออกเล็กลง
ตอนนี้เราตัดไป12ต้นนะครับ
เท่าไหร่ นั่นมันออก
กลับมาที่ บ้านนะครับผมไม่อยากเรียกว่าบ้านเลย เรียกว่าหลุมหลบภัยดีกว่ามั้ง
ใช่มา
โอ้โหถ้ามึงนอน สบายสบายเนาะ
เร็วมากเนี่ยนี้ว่ะ
มันนอนกี่คนวะ
ถ้าฉันไม่ติดการ
5 คน มึงนอนแล้ว
ที่เอา
<laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะจบไว้ที่ตรงนี้กันแล้วกัน เดี๋ยว ไม่ต้อง set home แล้วมั้ง
ใช่
โอเคสำหรับใน part นี้ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซีรีส์นี้ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับผมซีรีส์นี้จะสิ้นสุดที่ part ที่ ประมาณ10มั้ง10 ถึง 15แล้วเรานี้นะครับผมจะไม่เกินไปมากกว่านี้นะครับผมแต่ถ้าเกินก็อาจจะเป็นไลฟ์สดนะ โอเคครับเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ